ฐานเกมเมอร์
มา ตามมา
นะฮะ
ดีดี
นำเลยฮะนำเลยครับนี่เป็นตัวมองอาร์เท่อะ
ยืนอย่างนี้อ่ะยืนอย่างนี้แหม
อ๋อยิงอย่างนี้แหม โอเคไหม
เนี่ย ยืนโอ๊ยใครบอกให้ยืนตรงนั้นที่มันมี
เอาเหรอฮะอันนี้ตรงนี้อะฮะ
ยืนตรงนู้น
<laughs> ยืนแล้วฮะยืนแล้วฮะยังไงต่อฮะ
แล้วก็
ยังไงฮะ เย้ท่าอะไรแล้วนั่นอ่ะ ท่าอะไรฮะ เฮ้ยเฮ้ยเจอเอ้ยเจอเอ้ยจะทำไมทำได้อ่ะ เพราะฉันกดท่าอะไรมันก็ยืนอยู่นิ่งหมดเลยอ่ะ
เอาก็อาจจะ
ไม่เห็นมันจะเต้นมันจะอะไรเลยอ่ะ
ปิดเด้ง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 ก็ประชาเป็นอมองอัดมันทำอะไรไม่ได้
อ๋อมันไม่มีแขนเหรอฮะ
ประชาน
เฮ้ยเพราะฉันกดหลายอย่างแล้วมันทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
ประชานซูมไปตรง ไปตรงกระจกหน้าตัวเองสิฮะ
นะฮะ
มีอะไรติด
เฮ้ยไหนดูหน่อย
มีอะไรอยู่ข้างใน
เย่
ไป
เย่ดูทำหน้าดิเย่
ไป เอามาแชร์
ทำไมมันยิ้มแปลกๆอ่ะ
จะเด้ง เด้ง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 
เอ้ย
เด้ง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 
เฮ้ยเด้ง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 หน้าเด้งหลังเด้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 ง
เอวเธอเด้ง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 
<laughs> เย่
อุ้ยนางได้ ใส่รองเท้าส้นสูงด้วยอ่ะ
เย่เอานอนได้ด้วยอ่ะ
ประชาไปเปลี่ยนตัวเนี่ยอมองอัสมันทำอะไรไม่ได้
เฟี้ยวอ่ะ เออนั่นน่ะสิแต่แต่ตัวมันเท่อะชอบอ่ะแต่มันไม่มีแขนอ่ะ
นี่ มองอันมันจะมีแขนได้ไง ไปเปลี่ยนใหม่ได้เลยเดี๋ยวยิงแน่
โอเคฮะไปเปลี่ยนนะโอ้ยโอ้ยโดนยิงโดนยิงโอ้ย
ไปเปลี่ยนตัวที่น่ารัก่
นี ตัวนี้น่ารักสุดแล้ว
ไอตัวผมสีฟ้าตัวผมสีฟ้าแหมอ่ะ
นี่น่ารักสุดๆแล้วเนี่ยตัวเนี้ย
อาจารย์ไอตัวผมสีฟ้าที่อยู่ใกล้ๆคุณผู้หญิงคนเนี้ยเขาเป็นแฟนกันแล้วนะ
ฮะ เอาเหรอฮะ
ใช่ถึงตัวจะเป็นคนแคระแต่เราก็มีใจนะฮะ
นี่ ฮะอุ้ยแขนมันแยกได้ด้วยฮะอุ้ยแขนแยกได้
นี่หรอ
นี่นี่ไงปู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 จะปะตะปะตะปะตะปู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 
อาจารย์ ดูนี่ดิ โอ้
ฮะ
แขนหลุด
อันนี้อะไรอะไรเอ้ยติ๊กติ้งติ๊กติ้งติ๊กติ้งติ๊กติ๊กติ้งติ๊กติ้งติ๊กติ้ง
อาจารย์ดูนี่เป็นแขนหลุด
ฮะ
แขนหลุด
เนี่ยทีโพส นี่ดูท่าซะก่อนนี่นี่นี่เล่นสเก็ต
โอ้ โอ้ ถีบถีบถีบหน้าถีบจะหน้า
นี่นี่ที่
นี่หน่อย
แล้วทำไมต้องตัวแข็งอย่างนี้ด้วยฮะ
เฉยหน่อย เฉยเฉยหน่อย
นี่อัศวินนะฮะ
วินนี่แหละ อุ้ยอัศวิน
นี่ว่าฉันต้องเลือกตัวเก่งๆแน่นอนเลยนี่ เอาอะไรดีวะเนี่ย
อัศวินสีแดง
เซอร์โรบินเซอร์โรบิน
อัศวินสีแดง
กระดิก
อัศ
กระดิกคืออะไรกระดิก
วิน มีตัวตลกแต่
ยาม
มีตัวตลก
อ่าฮะบิยองก้าราชาราชินี อันนี้คืออะไรอ่ะ
แป๊บนึงนะฮะ
อุ้ยเอ้า ไม่ไม่ได้ตั้งท่า ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อุ้ยทะลุประตูได้เลยเหรอฮะเฮ้ย ไม่น่าเชื่อครับ
ราชา
อ่าฮะ ขึ้นไปนั่งแล้วยังไงอ่ะ
ราชา เนี่ยอันนี้ราชาเนี่ย
อุ้ยเป็นราชาเหรอ
เนี่ยราชาราชาราชินี
ฮะ ราชาเอ้าทำไมของผมตัวดำเมี่ยมอย่างนั้นนะฮะ
พ่อชานดูดูหน้าตาราชินีดิ
เย้ทำไมทำหน้าอย่างนั้นอ่ะ
ลงมาดิ
นี่ไงนี่ไงอยู่เนี่ย
อุ้ยนี่เนี่ยเออ
อุ้ยอุ้ยมันเข้าได้ด้วยฮะ อุ้ยทำไมพ่อชายกลายเป็น first person แล้วครับ
ทำไมของหมีไม่เป็น person อ่ะ
อ้าวเป็น first
อุ้ยตก
อ้าวเป็น first นั้นนะฮะเป็นบุคคลที่หนึ่งเฉยฮะ
ไม่นี่ไงนี่ไงข้างล่างข้างล่างข้างล่างตามมาข้างล่าง
มาแล้วมามาแล้วมา มาแล้วมาแล้ว
มาดูด้านล่างกัน
ไปแล้วไปแล้ว
ดูเลย
โอ้ยสุดยอดเลยฮะ
มาดูด้านล่างว่ามีอะไรไหม
ตามไปแล้วฮะตามไปแล้วฮะไงต่อฮะ
มา
ตามไปอยู่ตามติดติดแล้วฮะ
มาในนี้ติด
แล้วพ่อชายเป็นแบบ first person มาแล้วฮะอุ้ย
ติดบั๊กเข้ามาเลย โอ้ยช่วยด้วย ติดบั๊กเข้ามาเลยอุ้ย
ติดบั๊กเข้ามาเลย
อุ้ยอุ้ย ช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไมเอ้ยทำไมไปอยู่ตรงนั้นนะ
ช่วย ช่วยด้วย
เอาติดติดเงี้ยตัวลอยเลยฮะ
ติดโอ้ยได้แล้วได้แล้ว
อุ้ยทำไมเข้าไปได้อะเอ้ยเอา
มาละ
ฮะ
เอา พ่อชาญ
ฮะ
ถ้าถ้ามันเป็น first person พ่อชาญต้องหันตัวแล้วมันก็จะเด้งขึ้นมาให้เราเลย
เหรอฮะนี่หันแล้วเนี่ยหันแล้วหันอีกเนี่ยมันก็ไม่เป็นนะฮะ เฮ้ยแต่เป็น first ก็ดีเหมือนกันนะฮะดีแล้วเดินง่ายฮะ
เอา เดินง่ายล่ะมันจะรู้สึกแบบเสียว
มันเสียวเหรอนี่เหรอเพราะฉันชอบแบบเนี้ยเป็น
อุ้ย มา
first อะ
มาที่ไหนไม่รู้อ่ะ จื้อเนี่ยเพราะฉะนั้นมันมีอยู่ข้างล่างอ่ะ
ไหนอะ อุ้ยมันมีหายไปละ
หัวสีชมพูอ่ะ อยู่ข้างล่างอ่ะ
อยู่ข้างล่างเหรออุ้ยอุ้ยเจอแล้วนี่ไง
หัวสีชมพูน่ะ หัว
เอ้าทำไมมาติด
มา
จุดตรงนี้อะ
ก็ลงมาสิ
เข้าไง เข้ามายังไงอะเข้าไปไงอะ
ลง เอ้าก็ติดบั๊กลงมาเลยสิ
ติดบั๊กลงไปได้ไงก็ต้องกระโดดนี่เข้าได้แล้วฮะเข้าได้แล้ว
มามาดูมาดูว่ามันมีอะไรไหม
เอามาเลยฮะ มาดูดูให้ดี มีดีให้ดู อุ้ย
เอ้าทำไมเหมือนเดิมอ่ะทำไมเหมือนเดิมอ่ะ
เอ้า นั่นน่ะเดี๋ยวมันเป็นหอคอยอะไรวะเนี่ยหอคอยพิศวงอ่ะ
มาเดินให้สุดเลยเดิน
อุ้ยตาลายหมดแล้วเนี่ยโอ้ยโอ้ย
เดินให้สุดเลยเดินให้สุดเลย
อ่าอ่า
ห้ามหยุดห้ามหยุดเฮ้ยสุดแล้วเห็นแสงแล้ว
เห็นแสงแล้ว เห็นแสงแล้วเหรอฮะอุ้ยไหนไหนไหน
แต่ เดินไปข้างบนน่ะ
โอ้ยเดินมาข้างบนแล้วฮะเดินมาแล้วฮะอุ้ยอุ้ยตกใจอุ้ย โอ้โหท้องฟ้าสวยมากเลยฮะโอ้โห
เฮ้ ท่านคือมีโตข้างล่าง
อ๋ออ้าวพ่อชันตัวหายอ๋ออยู่นี่อยู่นี่โอเคฮะ
เสียเวลาขึ้นไปเพราะฉันรออีกล้านชั่วโมง
โอ้รออีกล้านชั่วโมงอ้าวมันมีหายไปไหนแล้วฮะ
อยู่ข้างล่างอะตกอะ
อ๋อ อ๋อเป็น first person ทำงี้อ๋อเราซูมเข้าได้อย่างงี้ โอ้โห สวยมากเลยฮะ เฮ้ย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  อ้า เอออ้าว ตกมาข้างล่างแล้วฮะ
ต้องขึ้นใหม่ ต้องขึ้นใหม่นะ
อุ้ยไม่เอา ไปด่านอื่นฮะ
โอเคได้
โอเคฮะ
ออกแบบเลย วิว
นี่ออกมาแล้วฮะออกมาที่ล็อบบี้อ๋อมันมีทางออกอยู่เนี่ยฮะ
เพราะฉะนั้น
<laughs> เป็นอะไรอีกแล้วอ่ะ
พันมีออก เพราะฉะนั้นออกแบบเล่นเล่นแบบใหม่
โอเคโอเคฮะโอเคฮะบ๊ายบายฮะ
ออกแบบ
ฐานเกมเมอร์